วิธีควบคุมน้ำในการระบายแบบเปียกบนเปียกในรูปทรงมีการระบาย3แบบ แบบแรกจะเป็นระบายน้ำน้อยแบบที่2จะเป็นการระบายน้ำปานกลางและแบบที่3ระบายน้ำในปริมาณที่มากๆหรือ 100% มาเริ่มกันเลยแบบแรกช่องที่1จะใช้พู่กันแบน ขนสังเคราะห์ เพราะว่าอุ้มน้ำได้พอดี ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ช่องที่1จะระบายรูปผลไม้ซึ่งร่างเอาไว้แล้วระบายลงบนพื้นที่ ให้ทั่วทั้งแผ่นให้น้ำให้ซึมเข้าไปข้างใต้ของเนื้อกระดาษ จากนั้นเรา ดึงน้ำออกนิดหน่อยใช้กระดาษทิชชู่ซับ เพื่อให้น้ำเปียกชื้นพอประมาณ ใช้พู่กันขนสังเคราะห์ ระบายสีลงไป จะสังเกตเห็นว่าที่ขอบของรูปทรงจะเลือนลางบ้างเล็กน้อยรูปทรงยังเห็นชัดเจน จากนั้นมาแบบที่2ใช้พู่กันขนสังเคราะห์อันเดิมระบายน้ำไปบนพื้นที่ที่เราต้องการให้มีปริมาณน้ำปานกลางต้องสังเกตดูหากมีน้ำมากเกินไปซับพู่กันแล้วดึงออกได้ค่อยๆดึงออกดูว่าอย่าให้แห้งจนเกินไปหากแห้งไปแล้วก็สามารถเอาน้ำมาระบายซ้ำได้อีกระวังอย่าให้เปียกโชกมากพอประมาณสังเกตดูว่าน้ำ มีมากน้อยแค่ไหน จากนั้น เริ่ม วางสีลงไป จะสังเกตเห็นว่าขอบของรูปทรงเลือนลางจางหายไปทีละนิดแต่ก็ยังดูรู้ว่าเป็นรูปทรงของอะไร ต่อมาในแบบสุดท้ายคือแบบที่3ที่มีปริมาณน้ำมาก แบบที่3จะมีปริมาณน้ำชุ่มกระดาษ เยอะๆ ตักขึ้นมาเลย ไม่ต้องดึงออก ให้ชุ่มเนื้อกระดาษ จากนั้นระบายสีลงไป สีจะไหลซึมเข้าไปหาน้ำ สีค่อนข้างจะวิ่งเร็วมาก รูปทรงของผลไม้ ไม่สามารถจะควบคุมได้
เมื่อระบายน้ำมากๆ แตะสีลงไป จะเห็นว่าสีไหลซึมไปกับน้ำอย่างรวดเร็ว ไม่เป็นรูปร่างหรือรูปทรง แต่หากมีรูปทรงที่เกิดขึ้นใหม่ เห็นความเด่นชัดของสี เป็นลักษณะนามธรรม ปริมาณน้ำและสีที่มาก ทำให้ละทิ้งรูปทรงต่างๆ ตัดทอนจนหมดสิ้น เหลือไว้แต่โครงของสี การระบายแบบเปียกบนเปียกด้วยปริมาณน้ำที่แตกต่างกันทั้ง3แบบ จะทำให้ผู้เริ่มฝึกระบายสีเข้าใจและสังเกตการไหลซึมของสี ลองฝึกระบายทั้ง3แบบ จะทำให้เราวาดภาพระบายสีได้อย่างใจที่เราต้องการ ทั้ง3แบบนี้ไม่มีอะไรผิดถูก แต่หากเป็นวิธีการเพื่อให้ผู้เริ่มต้นคุมน้ำและสีได้